โอ้ มีแต่รถสวยๆเลยครับผมอ่ะมาดูกันเลยครับ ครับสวัสดีครับอยู่กับชายบ้านนานะครับผมอ่ะ เราก็มาดูกันเลยครับ รถแต่ละคัน นี่ครับ เอนดูโร่แท้เลยครับรถคันนี้ เดิมๆครับของ Honda นะครับผม250นะครับ นี่ครับผมมาพบกับแชมป์ประเทศไทยครับ ผ่านมาแล้วทั่วโลกครับผม ก็มาทำการ remap นะครับ อยากให้รถมันแรงขึ้น เร็วแรงนะครับผม ส่วนคนนี้ก็เป็นผู้ช่วยนะครับ <laughs> ผู้ช่วย <laughs> เอาสนุกสนุกนะครับเจ๊ <laughs> ไม่ต้องซีเรียส <laughs> เขาเรียกว่าไงเขาเรียกว่าด้วยสายเลือด <laughs>
ที่แรกผมมาติดตามอาจารย์
ทั่วประเทศทั่วประเทศทั่วประเทศไทย ประเทศนอกก็ไปไหม ยังไม่ถึงขนาดนั้น <coughs> นี่ครับก็สัมภาษณ์กันอ่ะ
ตัวผลแกอยากได้ตอนนี้เข้าแกบอก แก ขี้เกียจจมโคลนแกบอกถ้าแบบไม่มีแกยาวเลยรถแกหนัก แกก็คุย
โอ้ย สนามนี้ไม่ต้องห่วงไอ้เรื่องโคลนอ่ะถ้าไปไม่ถูกลายอ่ะรับรอง <laughs> โคลนเยอะ <laughs> โคลนเยอะครับโคลนเยอะ <laughs>
แล้วผมต่อบ้าง
อันนี้ก็ มา remap นะครับ ให้ ช่างแบบ
ถ้าไม่ FC นานอ่ะ
ก็คงจะรู้จักกันดีถ้าเห็นหน้าเห็นตา
โอ้ผมตั้งแต่28ตั้งแต่สมัย2006ใช่
<laughs> นี่ FC โดยแท้เลย
ต่อไปน่าจะได้เวลา
สมัยอาจารย์โบ๊ทยังสู้ไม่ได้
สมควรแล้วนะคะขอเชิญ
ถ้าคนจะติดตามหรือดูทีวีเนาะก็จะรู้จักคุณหน้าคุณตากันดี <laughs> นี่
ฉายาอะไรนะ ฉายาอะไรนะ สามารถ
<laughs>
น้องคนสวยค่ะ ไม่ได้หา
เอาคันไหนจะเข้ามา remap ครับ มาต่อเลย
โอ้มามาดใหม่เลย
เอา
มาด
อะไร
เนี่ยแก่แล้ว
มีอะไร
มาดแมปให้มันเป็นวัยรุ่นได้ไหม
ฮะ เดี๋ยว
ทำไมจะไม่รู้จัก ใครอ่ะ สมัครคนแรกงานนี้เลย
ไม่ใช่ธรรมดา
สามารถทุมาสิงห์
สามารถสุมาสิง
มืดสามารถทุมาสิงห์
<laughs>
เล่าอะไรให้เขาฟังหน่อย เล่าประวัติให้เขาให้ผมฟังหน่อย จริงเหรอ
ขอเชิญทีมงานเอ็นดูโร่นะคะ
มา
ถ่ายภาพเป็นเกียรติ
เจ้าของรถคันนี้ จะให้เขา remap อะไร
อ๋อ ก็ปลดล็อกขี่ให้มันสนุกสบายเลยเฉยๆนะพี่
อ๋อให้มันเร็วแรงขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับใช่
อ๋อ
มาดบอกว่าแมปไม่ได้ว่ะบอกว่าแมปไม่ได้
ให้มัน smooth กว่าเดิม
โอ้ยช่างเนาะ <laughs> อันนี้คือจะทำให้แบบมันเร็วแรง
ใช่ครับใช่
สวยๆก็พอ
แล้วลมยงลงลามเช็คมาเรียบร้อย
ครับ ให้มันขี่สนุกกว่าเดิมอะพี่
นี่ อ๋อครับครับครับ นี่ก็คือเจ้าของรถนะครับผม แล้วรถคันนี้ก็ไม่ใช่ถูกๆด้วย ราคาครับ ราคา
ประมาณแสนกว่าบาท
แสนกว่านะครับผม
160,000 170,000
ถ้าสำหรับคนใจรักเนาะ
ครับผม
ใจรัก
เดี๋ยวขออนุญาต
ผ่อนก็เยอะหน่อย
พอตกไป200,000แล้วเนาะ โอ้โห
รวมค่าอุปกรณ์เล็กๆน้อย
<laughs> ค่ายงค่ายางเนาะ
ๆนายกยางค่าท่อค่า
เลยโอ
โซ่สเตอร์เลย
้ ครับผมอ่ะ
ถ่ายรูปกลุ่มทุกท่านด้วยนะคะ ทุกท่านคะมองกล้องใหญ่นะคะ
นี่ครับผม ราคาไม่ใช่ถูกๆนะครับ ถ้าไปดาวก็ตกอยู่ประมาณ200,000แต่ถ้าคือซื้อเงินสดก็ประมาณ140,000 150,000ครับ
ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ
160,000เนาะ
ลำดับต่อไปขออนุญาตเข้าสู่กระบวนการ
ก็ประมาณ 160,000ในเงินสดนะครับผม
เปิดกิจกรรมห้วยตาเขียวเอ็นดูโร meeting การกุศล 2522 ค่ะ
คือที่มาจอดตรงนี้ก็คือเราเอารถมา remap นะครับ คือให้มันเร็วแรงขึ้นแล้วก็ขี่แบบสบายๆนะครับผม
เรียนเชิญท่าน สุธรทองทัพพันธ์ค่ะปลัดอาวุโสอำเภอบ้านกรวดขึ้นรับฟังการกล่าวรายงานนะคะ คณะกรรมการการจัดกิจกรรมครั้งนี้ค่ะเรียนเชิญท่านค่ะ
ระดับฝีมือและไม่ต้องใส่เกราะ
ต่างกว่าเดิมไหม ขึ้นไวกว่าเดิมบ่ เยอะไหม
และขออนุญาตเรียนเชิญ
ขึ้นไวกว่าเดิมเยอะไหม จากเดิมเบิ้ลแบบฝืดๆใช่ไหม
ท่าน วิริยะเอื้อวิริยะโยธินค่ะ ประธานชมรมคน
ได้รถแรง <laughs> เอา เอา ครับโอ้ยโยโห <laughs> เมื่อกี้สามารถบอกว่ายังไม่ได้ทำอะไรเลยรถแรงแล้ว <laughs> อันนี้ครับก็อาจจะวุ่นๆกันหน่อยเพราะงานกำลังเริ่มนะครับผม อ่ะ ก็นี่ครับป่าตอกใจพระนะครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ยินดีต้อนรับสู่ห้วยตะเขียวครับ
ห้วยตะเขียวเอนดูโร
เอนดูโรครับ
ครับพูดให้มันจบ
ยินดีต้อนรับสู่ห้วยตะเขียวเอนดูโรครับ
ครับผมก็
ปีนี้มันแน่
ปีนี้หรือวันนี้
วันนี้ครับ
วันนี้วันที่21มันแน่นอน
21มันแน่นอนครับ มันเป็นไร่ครับ มันสำปะหลังเป็นไร่ครับ
เดี๋ยวอย่าไปเหยียบมันเขานะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่มันแล้วก็ลืมนะ
ครับลืมแน่นอนครับผมว่านะ
เหยียบมันชาวบ้านนี่ผิดกันตายห่าเลย
เดี๋ยวจะตามไปเก็บเงินทีหลังครับ มีกล้องทุกจุดครับ เดี๋ยวตามไปเก็บครับใครจะถอนมันนะครับ ครับผม
นี่ก็ คณะกรรมการครับแล้วก็มาสมัครกัน
ไปสมัครครับตอนนี้ครับ
เลย ตรงนี้
โอนจ่ายไม่ได้แล้วครับ
เฮ้ย ก็อาจจะวุ่นวายครับ 11 โมงครับเราปล่อย เอาภาวนาภาวนาให้ได้อีก200 คัน
500 คันพอดี
ใช่ไหม นั่นแหละนั่นแหละอ่ะเร็วสวดมนต์หน่อยสวดมนต์หน่อย
นะครับ เอาเบอร์ สมัครแล้วเนาะ
นี่แหละครับผม คนเราครับ จากจังหวัดไหนก็แล้วแต่มารู้จักในงานนี้แหละครับผมใช่ไหมป้าต๊อก
ใช่ครับ
รู้จักกันในวันนี้แหละ
วันนี้ครับ
รักกันไว้ดีที่สุด ไม่ใช่รักแบบแฟนไม่ใช่รักแบบอะไรนะรักแบบเพื่อน
ครับ
เวลาเราไปเวลาเราอดข้าว
ใช่
เราเข้าไปบ้านเขาได้เลย
ครับผม
มันอยู่ที่ความอนุเคราะห์ว่าเขาจะให้เรากินหรือเปล่า
ใช่ครับ งานนี้เราเลี้ยงเขาดีเรา
<laughs> ใช่ใช่
เลี้ยงเขาดีครับ
โอ้ยตายแล้วอย่างนี้ตายตายตาย
วงการมอเตอร์คอร์สเอนดูโรเขาเรียกว่าเอนดูโรไม่มีตะวันตกดินครับ
ใช่เอนดูโรในดึกขนาดไหนรถมีไฟไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัว
ตะวันไม่เคยตกดินครับ
ครับผม แหม
ค่ะขอกราบขอบพระคุณท่าน อุทัยทองทัพไทยเป็นอย่างสูงนะคะที่ให้เกียรติเป็นประธานในกิจกรรมโครงการในครั้งนี้
ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามก่อนปล่อยตัวนะครับผม
ต่อไปนะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วก็กดไลค์ครับผมสวัสดีครับ
ขออนุญาตขอบพระคุณท่าน สส ของเรานะคะขวัญใจช่องตาหลงนะคะ